เอาละพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็สิพากันกลับแล้ว ปลาบักอย่างหลายครับผม พู้นนะ มึงฝ่ามือเด้อ แต่ละตัว อันนี้ตัวน้อยดอกนี่ เบิ่งมือผม ขนาดผมผู้ใหญ่ๆ เด้อผม <laughs> ขนาดผมผู้ใหญ่ๆ มือยังน้อยกว่า นี่ชะโดครับผม อู้ เบิ่งตัวนี้พี่น้อง ตั้งใหญ่ครับผม ถุงนี่ ถุงล่าสุดผมพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งกัน ตัวใดใหญ่ๆ ตัวนี้บ่ใหญ่กว่าหมู่ เบิ่งนะพี่น้อง ปลานิลใหญ่ นี่ก็ใหญ่ครับผมพี่น้อง ถุงนี่มีตัวใหญ่ครับ ถุงสีเขียวนี่ เต็มถุงอันเนี้ย อ๋อ ฝนตกแล้วพี่น้อง <laughs> โชคมาดูกัน ฝนตกแล้วครับผม มาดูไง น่าจะ 5 โลได้ครับ ตัวนี้ตัวน้อย ลงเม็ดแล้วผมพี่น้อง ฝน นี่เป็นปลานิลใหญ่ครับ เอาละพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วครับผม
เก่า เก่าปลาแล้วฝนตก
ครับพี่น้อง ตอนนี้ปลานิลของเฮากะหลังจากตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วครับผมเนาะ คือสิพอดีแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้ล่ะ เฮาสิบ่ได้ย่างประมาณแห้งหลาย นี่กำลังฉ่ำๆ เลยครับผมเนาะ ก็สุกแล้วล่ะ ปลากะค่อนข้างโตใหญ่ครับผมพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็ตกไปประมาณโล 3 ขีดครับผมเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่พอสมควรครับผม นี่ก็ย่างมาประมาณตั้งแต่ 6 โมงแลงพี่น้อง ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้ว น่าจะกินได้แล้วครับผม กินผู้เดียวคือเก่าล่ะพี่น้องนะ โตใหญ่ๆ แซ่บๆ นำกันเด้อครับผม นะ มันย่อยลงครับผม โอ้ คักขนาดพี่น้อง ย่างปลานิลใหญ่ครับผม